การช่วยเหลือผู้ป่วยลุกนั่งข้างเตียง กางข้อไหล่ด้านเดียวกัน จัดท่าให้แขนอีกข้างพาดลำตัวและชันเข่าผู้ป่วยขึ้น มือของผู้ช่วยเหลือจับบริเวณข้อไหล่และเชิงกราน จากนั้นออกแรงดึงแขนทั้งสองข้างพร้อมกันเพื่อช่วยพลิกตะแคงตัว ช่วยเหลือผู้ป่วยงอเข่า จัดท่าให้ขาห้อยลงข้างเตียง สอดแขนด้านบนประคองศีรษะจนถึงสะบัก มืออีกข้างยึดบริเวณเชิงกราน ให้สัญญาณผู้ป่วยจากนั้นออกแรงแขนด้านบนประคองตัวผู้ป่วยขึ้น การช่วยเหลือผู้ป่วยลงนอน สอดแขนด้านบนประคองศีรษะ มืออีกข้างช่วยผู้ป่วยกางข้อไหล่พร้อมกับตั้งศอก ผู้ช่วยเหลือช่วยเหลือผู้ป่วยยกขาขึ้นข้างเตียง ประคองตัวผู้ป่วยตะแคงลงนอน จับบริเวณข้อไหล่และเชิงกราน ดันให้ผู้ป่วยนอนหงาย